สวัสดีครับ คุณอยู่กับ jt studio นะครับ ห่างหายกันไปนานก็ตามที่สัญญาว่าจะกลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ๆแน่นอน และโปรเจกต์นี้ก็คืออีกหนึ่งโปรแกรมตัดต่อ ที่ต้องบอกว่านิยมไม่แพ้กับ Final Cut Pro เลย ก็คือโปรแกรม Adobe Premiere Pro นั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็น อี พี หนึ่ง Initial Project จะเป็นการเริ่มต้นใช้งาน Adobe Premiere Pro เนื้อหาหลักๆก็จะพูดไปถึงการสร้างโปรเจกต์ใหม่ การทำงานเกี่ยวกับ Workspace การจัดการตัวโปรเจกต์ การ Import หรือว่านำเข้าสื่อหรือว่ามีเดียต่างๆ การจัดการเกี่ยวกับ Sequence และสุดท้ายของ อี พี หนึ่ง นี้ก็คือการ Export Project เพื่อเอาไปใช้งานนั่นเอง และสำหรับท่านไหนที่คุ้นเคยกับ Final Cut Pro มาอยู่แล้ว จริงๆผมก็เริ่มต้นจาก Final Cut Pro มาก่อน ทั้งสองโปรแกรมก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน และสำหรับเวอร์ชั่นของ Adobe Premiere Pro ที่ผมนำมาใช้สอนเพื่อทำคลิปครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Premiere Pro ซี ซี สองพันสิบเจ็ด หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมีเวอร์ชันใหม่ที่เป็นเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า แล้วทำไมผมถึงเลือกเอา สองพันสิบเจ็ด เพราะว่าเท่าที่ลองมาเนี่ยเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า ยังมีบั๊กอยู่หลายๆจุด แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า เองเนี่ยยังมีปัญหากับการ Import พวกกราฟิกหรือว่า Preset อะไรต่างๆเข้ามา อาจจะต้องรออัปเดตที่เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ถึงจะเสถียรกว่า ก่อนจะเริ่มนะครับ การใช้งาน Premiere Pro ให้ดี ผมแนะนำว่า Resolution หน้าจอเนี่ยควรจะมีขนาดเป็น Full เอช ดี เป็นต้นไปนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมใช้งาน สอง หน้าจอก็คือหน้าจอ มอนิเตอร์ อันนี้ที่ผมอัดหน้าจอนี้อยู่ซึ่งขนาดเป็น Full เอช ดี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แต่ว่าอีกหน้าจอหนึ่งที่เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย อันนี้จะความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งสามหกหก คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล นะครับ ต้องบอกว่าการใช้งาน Premiere Pro จริงๆเนี่ยให้แนะนำไปที่ Full เอช ดี แต่ว่าถามว่าความละเอียดระดับโน้ตบุ๊กอันนี้เนี่ยทำงานได้ไหมทำงานได้ แต่อาจจะมีหน้าต่างบางหน้าต่าง หรือว่าหน้าจอบางอันที่ pop up ขึ้นมาแล้วโชว์ไม่ครบ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะแทรกไว้เป็นระยะละกันว่าตรงไหนที่มันมีปัญหาแต่จริงๆใช้งานได้ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ตัดต่อบนหน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยแหละนะครับ งั้นเรามาเริ่มต้นโปรเจกต์กันที่ New Project ตรงนี้นะครับ New ขึ้นมามันก็จะให้ใส่พวกรายละเอียดของโปรเจกต์นะ อันนี้ก็มาใส่เป็น เจ ที Premiere ศูนย์หนึ่ง ถัดมา Location นะครับ เมื่อเราใส่ชื่อโปรเจกต์ไปแล้วเนี่ย Location ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่เราเซฟ โดยปกติ Default เนี่ยมันจะเซฟไว้ที่ Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ Default ของ Premiere ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะ ก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะเซฟนะ อย่างเช่นในที่นี้ผมจะเลือกไปที่ Drive D แล้วก็จะ test มา jt studio อาจจะเป็น new folder ตรงนี้ขึ้นมาว่าเป็น test นะก็คือให้เซฟไว้ที่นี่นะครับ select folder นะจะเห็นว่า path ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งที่เราเลือกแล้วนะครับส่วนอื่นๆตรงนี้เนี่ยจริงๆไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายการ import พวกวิดีโออะไรเข้ามาเนี่ยมันก็จะใช้ setting ตาม format ของวิดีโอ แต่ถ้าจะให้เลือกตรงนี้อาจจะเลือกว่าเป็น เอช ดี ไว้ก่อนก็ได้ เสร็จแล้วก็โอเคไป เมื่อโอเคมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าโปรเจกต์ตรงนี้ขึ้นมา ก็จะเห็นว่า Interface ของ Adobe Premiere Pro เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างซับซ้อนกว่าใครที่ชินกับฝั่งของ Final Cut Pro หรือว่า iMovie เนี่ยตัวนี้ถือว่าละเอียดแล้วต้องเรียนรู้มากกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเรียกว่าเป็น Workspace ก็คือพื้นที่การทำงานของ Adobe Premiere Pro นะครับ โดย Windows หรือว่าหน้าต่างการใช้งานของ Premiere Pro เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ถ้าจะเปิดให้หมด สองสาม หน้าจอเนี่ยแทบจะยังเปิดไม่พอเลยนะครับ ก็จะเน้นไปที่การใช้งานหลักๆละกัน ก่อนที่จะมาดูหน้าต่างใน Workspace เนี่ยก็จะมาดูแถบด้านบนก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น Workspace ที่ default ของโปรแกรมหรือว่า Adobe เนี่ยเลือกมาให้ก็คือ Assembly อันนี้ก็จะไว้สำหรับเริ่มต้นการ import คลิปต่างๆ เอาคลิปมาลงไทม์ไลน์ต่างๆ ถัดไป editing อันนี้ก็คือเริ่มตัดต่อนะครับ ก็จะเลือกแถบต่างๆ ที่เหมาะสมกับฟีเจอร์ในการตัดต่อขึ้นมาให้เรา Color อันนี้ก็ในกรณีที่อยากจะทำพวก grading สีต่างๆนะครับ ก็จะเป็น workspace ที่นำหน้าต่างที่เกี่ยวข้องกับการแต่งสีต่างๆสำหรับใครที่อยากจะ grading หรือว่าแต่งสีเยอะๆ Effect อันนี้ก็ในกรณีที่เราอยากจะใส่เอฟเฟกอะไรต่างๆ ให้กับตัววิดีโอหรือว่าตัวคลิปของเรานะครับ Audio นะอันนี้แน่นอนก็คือเป็น fade ในการตัดแต่งเสียง แล้วก็ Titles ตรงนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนในการใส่พวกตัวอักษรต่างๆ ให้กับตัวคลิปนั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็น Library อันนี้ก็ในกรณีที่เรามีการเซฟพวก Library ต่างๆ เพื่อเอามาใช้งานกับคลิปของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆต้องบอกว่าบางคนอาจจะไม่ได้ต้องใช้ทุกอันนะ อย่างของผมจริงๆเนี่ย custom ของตัวเองนะครับ โดยตรงนี้เมื่อเราคลิกตรงลูกศรสองอันตรงนี้ เราจะสามารถ edit workspace ของเราได้ หรือว่าเมื่อเรามีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย อย่างเช่นเรา editing เสร็จแล้วเรามีการย้ายหน้าต่าง เราสามารถที่จะเลือกตรง สาม ขีดตรงนี้ แล้วก็ reset to save layout ก็คือกลับมาเป็น default ของ workspace editing ก็ได้ หรือว่าเราจะ save เป็น new workspace ตรงนี้ก็ได้นะ ซึ่งจริงๆเนี่ย อันนี้แนะนำอันนี้มากกว่า เมื่อเรา custom สำหรับเราที่เราชื่นชอบแล้วเนี่ย ที่เราถนัดแล้วเนี่ย ก็ให้ save เป็น new workspace ไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะก็จะมี workspace ขึ้นมาใหม่ที่เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ edit หรือว่าทำ reset อะไรต่างๆ ตรงนี้ได้ อันนี้แนะนำสำหรับใครที่ถนัดแบบไหนเนี่ยก็ให้เซตเป็นของตัวเองขึ้นมาดีกว่า คราวนี้เราก็จะมาดูหน้าต่าง หรือว่าแถบที่สำคัญสำคัญนะจริงๆอย่างที่บอกไปว่าตัวหน้าต่างหรือว่าตัวแถบตรงนี้มีค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะเน้นไปเฉพาะที่ใช้งานหลักๆ รวมไปถึงที่ตัวผมเองเนี่ยใช้งานบ่อยๆด้วยละกัน หน้าต่างแรกก็คือแถบโปรเจกต์ตรงนี้ ก็จะเป็นหน้าต่างที่ มีพวก Resource หรือว่า ข้อมูลอะไรต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงรูปภาพ หรือว่า text อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ import อะไรเข้ามาเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงหน้าต่างโปรเจกต์ตรงนี้ ถัดไปนะครับก็จะเป็นหน้าต่าง Effect Control นะตัวนี้เอาไว้ควบคุม Effect หรือว่า Property ต่างๆ ของ Object ที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นรูปคลิปหรือว่าเสียง อันนี้จะมีในบทถัดๆไปนะครับ ส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างที่โชว์ Output คลิปของเราจริงๆนะครับก็คือเวลาเราเลื่อนไปตำแหน่งไหน หรือว่ามีอะไรที่โชว์ณเวลานั้นจริงๆ แล้วก็ถัดไปเป็นเอฟเฟกตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของวิดีโอหรือว่าของ Audio นะครับ เป็นเอฟเฟกที่มาพร้อมกับ Adobe Premiere อยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะ Import เข้ามาเพิ่มที่เรียกว่าเป็น Preset ตรงนี้ก็จะมาอยู่ตรงหน้าต่าง Effect ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือหน้าต่างหรือว่าแถบที่เป็น Timeline Timeline ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดหลักในการ Edit คลิปต่างๆนะครับ เวลาเรา Import คลิปอะไรลงมา แล้วก็เอามาใส่ใน Timeline ตรงนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นที่ทำงานหลักๆของเราจริงๆนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น tool ต่างๆ ที่เอามาใช้งานกับตรง Timeline นี่เองนะครับ โอเค เมื่อเรารู้จักกับหน้าต่างหรือว่าแท็บสำคัญสำคัญคร่าวๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง import media หรือว่าเอา พวก resource ต่างๆเนี่ยมาใส่ในโปรเจกต์ของเรา การ import เนี่ยก็จะเลือก browse แล้ว import ก็ได้นะ แต่ว่าที่สะดวกสะดวกเลยก็คือเปิดไฟล์ Explorer ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ลากไฟล์เข้ามาได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมลองเอาคลิปมาใส่สักอันหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเอา คลิป กล้องตัวนี้ อันนี้ก็สามารถเข้ามาแล้วก็วางได้เลย แต่ถ้าแนะนำเลยเนี่ยอาจจะสร้างโฟลเดอร์ก่อน อย่างเช่นโฟลเดอร์ที่เป็น raw clip นะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ เราถ่ายมาดิบๆเนี่ยแหละ สามารถ คลิกค้างแล้วก็ลากเข้าไปใส่ในโฟลเดอร์ก็ได้นะ จะเห็นว่าอันนี้จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์แล้ว นอกจากวิดีโอแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาพวกคลิปเสียงหรือว่า Sound Effect อะไรต่างๆ ก็ใส่มาที่ตรงนี้ได้เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ Sound Effect เข้าไปสักอันหนึ่ง เช่นอันนี้ลากเข้าไปก็จะมีไฟล์เสียงนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ลากเข้าไปวางได้ในทุกๆไฟล์ที่ Adobe Premiere รู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์ Effect ไฟล์อะไร พี เอ็น จี ไฟล์ JPEG อะไรต่างๆ อันนี้ผมลองเอาไฟล์รูปเข้าไปอีกหนึ่งไฟล์แล้วกัน Rockman ตัวนี้ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้น อันนี้ก็มีทั้งคลิปวิดีโอ มีทั้งเสียง แล้วก็มีทั้งไฟล์รูป ซึ่งตรงโปรเจกต์ตรงนี้เราสามารถที่จะลากไฟล์ออกจากโฟลเดอร์ ลากยัดใส่โฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้ตลอดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมสร้าง sub folder ที่อยู่ใน raw clip นะครับ ก็เอาไฟล์เข้าไปยัดก็ได้ หรือว่าสร้างเสร็จแล้วลากออกมาไว้ข้างนอกก็ได้ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์แยกอีกโฟลเดอร์หนึ่ง ก็สามารถลากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ คราวนี้จุดที่แตกต่างของ Adobe Premiere กับ Final Cut Pro ก็คือ Final Cut Pro เนี่ยสามารถที่จะเลือกว่าจะให้นำ Resource เหล่านั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในก้อนโปรเจกต์ก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนผลดีคือตัดต่อได้เร็วขึ้น แต่ข้อเสียก็คือเนื้อที่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าของ Adobe Premiere เนี่ยจะทำงานแยกกันก็คือไม่ว่าเราจะเซฟไฟล์อยู่ที่ไหนในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถดึงไฟล์ตัวนั้นเนี่ยมาใช้งานโดยไม่ต้อง Import เข้ามาอยู่ในก้อนโปรเจกต์ทำให้ในหนึ่งการตัดต่อของ Adobe Premiere ในปริมาณคลิปที่เท่ากันเนี่ยใช้เนื้อที่น้อยกว่า Final Cut Pro ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมผมถึงต้องใช้ทั้งสองโปรแกรมนะเพราะว่าการตัด Final Cut Pro บน MacBook Pro ซึ่งเนื้อที่จำกัดนะตัดคลิปยาวๆเนี่ยแทบไม่พอนะก็เลยต้องมาใช้ Premiere บน Windows นะครับ ซึ่ง utilize หรือว่าใช้พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของ Premiere Pro ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราเผลอไปลบ ต้นฉบับคลิปหรือว่า Sound Effect อะไรต่างๆเนี่ยในโปรเจกต์มันก็จะหายไปเลยใช้งานไม่ได้นะ อย่างเช่น สมมุติผมไปลบคลิปจริงๆของไฟล์นี้ที่ผม Import เข้ามาข้างนอกเนี่ยเมื่อเปิดโปรเจกต์มันก็จะหาไม่เจอใช้งานไม่ได้นั่นเองนะหรือว่าเปลี่ยน path เปลี่ยนตำแหน่งไปเนี่ยมันก็จะหาไม่เจอต้อง set location ใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก่อนจะไปต่อนะครับ อันนี้เป็น trick ที่แนะนำละกันนะครับสำหรับการสร้างโปรเจกต์ใน Adobe Premiere Pro เนี่ยผมแนะนำว่าให้สร้างโฟลเดอร์แยกขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งสำหรับโปรเจกต์นั้นๆ เช่นในกรณีเนี่ยผมมีโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Test ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ คลิปเสียง รูปภาพอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้เนี่ยให้มาใส่ในโฟลเดอร์นี้ให้หมดนะครับเวลาเรา Import เวลาเราต้องการจะลบ หรือว่าเวลาเราต้องการจะหาไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่า อย่าไปแยกโฟลเดอร์กันอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะมีผิดพลาดหรือว่าเผลอไปลบได้นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำว่าให้จัดรวมกันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะจะใช้งานสะดวกมากกว่า แล้วพอเราจบโปรเจกต์นี้ปุ๊บเราก็ลบทั้งโฟลเดอร์ไปได้เลยนะจะสะดวกกว่า นะเวลาเราจะเริ่มตัดต่อเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า หน้าต่างหลักในการทำงานของเราจะอยู่ตรงหน้าต่างไทม์ไลน์ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการแบ่งเรียกว่าเป็น sequence หนึ่ง sequence ก็คือ หนึ่ง งานในไทม์ไลน์เพราะนั้นแบบแรกง่ายสุดเราสามารถที่จะลากคลิปที่เราต้องการเนี่ยมาวางตรงไทม์ไลน์ได้นะครับ เมื่อลากเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะ create สิ่งต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานเนี่ยขึ้นมาให้นะจะเห็นว่าเมื่อเราสร้างขึ้นมาปุ๊บจะเกิด sequence ขึ้นมาหนึ่ง sequence ในกรณีนี้มันจะสร้างชื่อตามชื่อไฟล์ของวิดีโอที่เราวางลงไป ในที่นี้ก็คือเป็นชื่อ พี หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง ห้า สาม ซึ่งเป็น default save ของกล้องเวลามันถ่ายมานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อก็ได้ คลิกเข้าไปแล้วก็เป็น test Sequence หนึ่ง เป็นต้นนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็เปลี่ยนไปละนะเพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างกี่ sequence ก็ได้นะครับ แล้วเวลาทำงานเนี่ยเราทำทีละ sequence แล้วก็ค่อยมาต่อกันทีหลังก็ได้นะครับในที่นี้ก็คือทำงานอยู่ที่ test sequence หนึ่ง หรือว่าอีกวิธีหนึ่งเราสามารถที่จะคลิกขวา แล้วก็ new item นะแล้วก็ sequence ขึ้นมา คลิกออกมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง sequence ออกมา อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูอันแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นความละเอียดที่ไม่ถึง Full เอช ดี เนี่ย อย่างเช่นโน้ตบุ๊กความละเอียดที่ พันสามร้อยคูณเจ็ดร้อย กว่าเนี่ย จะมองหน้าต่างนี้ไม่เห็นนะครับ ก็คือจะเห็นแค่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะตัดตัวอย่างมาให้ดูนะว่าเห็นแค่ไหนนะ ก็สามารถทำงานได้ไหมก็ทำได้ แต่อาจจะต้องจินตนาการนิดนึงกดแท็บกดแท็บแล้วก็ไปถึงโอเคเนี่ย เพราะว่ามันจะไม่เห็นปุ่มโอเคนะครับ อันนี้ก็เลยบอกว่าแนะนำว่าให้ใช้หน้าจอที่เป็นขนาด Full เอช ดี เป็นต้นไปดีกว่านะครับ โอเค นะอันนี้ในกรณีเราสร้าง new sequence เองมันก็จะให้เลือก format อะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องสนใจมากก็ได้ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนนะ เวลาที่เรา import ไฟล์วิดีโอเข้าไปเนี่ย มันจะถามนะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ผมสร้างขึ้นมาเป็นแบบหนึ่ง ผมเอาลากไฟล์วิดีโอเข้าไปวางปุ๊บ มันจะถามว่าคลิปความละเอียด setting อะไรต่างๆ เนี่ย มันไม่ match กับ sequence ที่เราสร้างขึ้นมา จะให้ change ไหม change ตรงนี้คือจะให้เปลี่ยนไหม ก็คือเปลี่ยนให้เป็น setting ตาม format ของวิดีโอของเรา ไม่ใช้ที่เราเซตตาม sequence นะ ก็เลือกเป็น change sequence setting ไปนะครับ ถ้าเรา keep existing เนี่ย มันก็จะใช้ format ตามที่เราเลือกตอนสร้าง sequence นะ อันนี้เราก็ปรับเป็น setting ตามวิดีโอได้เลยนะ มันก็จะเด้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการจัดการกับ sequence หัวข้อสุดท้ายสำหรับบทแรกของ Adobe Premiere Pro ตัวนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการ Export Project อย่างแรกเลยเมื่อเราตัดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตรงแถบ Timeline ตรงนี้ มันจะขึ้นมีทั้งหมด สาม สี แบบแรกคือสีเขียว แบบที่ สอง คือสีเหลือง แล้วก็แบบที่ สาม คือสีแดง การที่เราจะ Export คลิปออกไปได้เนี่ย ข้อสังเกตหลักๆ คือแถบตรงนี้จะต้องเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับทำยังไงให้เป็นสีเขียวก็คือไปที่ Sequence แล้วก็เลือก Render in to out ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการ render คลิปที่เราตัดต่อเนี่ยให้เป็น format ที่พร้อมจะ export หรือว่าที่ใช้งานได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่แตกต่างจาก Final Cut Pro เพราะอันนั้นมันจะทำการ render auto อยู่แล้ว แต่ว่า Adobe Premiere เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมา render เองนะครับ เมื่อมัน render เสร็จแล้วก็จะเห็นว่าจากสีเหลืองเมื่อกี้จะกลายเป็นสีเขียว คราวนี้สีแดงคืออะไร สีแดงคือในกรณีเราใส่พวกเอฟเฟกต์หรือว่ามีอะไรต่างๆที่ซ้อนกันเยอะๆในช่วงนั้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีแดง สีแดงคืออาจจะทำงานด้วยแล้วกระตุก เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ไปที่ sequence แล้วก็ render in to out ก่อน พอมันเป็นสีเขียวปุ๊บ เราก็จะสามารถ export คลิปได้แล้วนะครับสำหรับการ export คลิปเนี่ยให้ไปที่ไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ export นะครับ แล้วก็ export เป็น media นะก็คือ basic ทั่วไปเวลาเราจะ export เมื่อเรา export เนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่างการ export ขึ้นมา การ export เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ mark อะไรเนี่ยเวลา export ปุ๊บมันจะ export ทั้งหมดก็คือคลิปเรามีตั้งแต่เริ่มตรงไหนหยุดที่ตรงไหนเนี่ยก็จะทำการ export ทั้งหมดเลย หรือว่าอีกแบบหนึ่งถ้าในกรณีเราใส่ mark in หรือ mark out คลิกขวาตรง timeline ตรงนี้ แล้ว mark in นะครับแล้วก็ mark out ตรงนี้ เวลา export จะเห็นว่ามันจะเลือกเฉพาะตรงที่เรา mark in ไปถึง mark out ไว้ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ คราวนี้มาที่หน้าต่าง export นะครับ หลักๆจะมีให้เลือก export setting ตรงนี้นะครับ อันนี้จริงๆก็แล้วแต่ว่า format ที่จะเอาไปใช้งานหรือว่าอยากได้ประมาณไหน ส่วนใหญ่อันนี้ที่ผมเลือกก็จะเลือกเป็นแบบความละเอียดสูงๆ ก็คือ เอช จุดสองหกสี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็น High Bit Rate ก็คือ Export ให้มันดีที่สุดอะไรประมาณนั้น แล้วก็ที่ Output Name ตรงนี้อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ อันนี้มันจะเซฟตาม Sequence ที่เรา Export ออกมา รวมไปถึงตำแหน่งเนี่ย อันนี้มันก็จะเซฟตำแหน่งเดิมที่เราเคยเซฟเอาไว้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้คลิกไปตรงชื่อไฟล์ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปตำแหน่งที่เราต้องการจะเซฟเนี่ยอย่างนี้งานเก่าผมทำไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะ เพราะฉะนั้นผมต้อง back กลับไปเพื่อที่จะเซฟไว้ตำแหน่งที่ต้องการ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมก็จะเซฟไว้ที่โฟลเดอร์ test ที่เมื่อกี้เราสร้างไว้ แล้วก็เลือกเซฟ มันก็จะเปลี่ยนโฟลเดอร์ละ ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้จาก output มันก็จะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งที่ผมเลือกเมื่อกี้ แล้วก็ติ๊ก export video กับ export audio ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ ก็คืออาจจะเอาแค่เสียงหรือเอาแค่ภาพ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะ export พร้อมกันหมดออกมาทั้งภาพและเสียง แล้วก็จะเป็นรายละเอียดของ output ว่าเป็น bit rate เท่าไหร่ ความละเอียดเท่าไหร่ frame rate เท่าไหร่ ก็ดูได้จากตรงนี้ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ให้ติ๊กว่าเป็น match source เอาไว้เพื่อที่จะคงความละเอียดที่ดีที่สุดที่เหลือนะฮะตรง bit rate encoding นี้ default ก็จะเป็น วี วี อาร์ หนึ่ง pass ก็เลือกตามนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ bit rate อะไรต่างๆ ใช้เป็น default ได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะก็ติ๊ก use maximum render quality ก็คือให้การ render อะไรเนี่ยออกมาดีที่สุด อันอื่นก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็เพียงพอ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลือก export นะเมื่อเลือก export เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการ encode แล้วก็ทำการ export วิดีโอของเราอยู่ที่ความยาวอยู่ที่เอฟเฟกต์ต่างๆที่มีนะก็จะใช้เวลานานแตกต่างกันนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะมันก็จะออกมาเป็นไฟล์ .เอ็ม พี โฟร์ ตรงนี้นั่นเองก็ประมาณนี้สำหรับการ export อีกข้อหนึ่งนะสำหรับโปรแกรม Adobe Premiere Pro ที่แตกต่างจาก Final Cut ก็คือการ save นั่นเองนะ ใครที่เคยใช้ Final Cut Pro จะสังเกตว่ามันจะ auto save ตลอดเวลานะ เวลาเราปิดโปรแกรมไปหรือว่ามันค้างหรือว่ามันอะไรไปเนี่ย มันจะกลับมาที่เดิมตลอดเวลา auto นะครับ แต่ถ้าเป็น Adobe Premiere Pro การเซฟเนี่ยจะต้องเซฟ manual ตลอด อาจจะมีเซฟเป็น interval ที่มันเซฟ auto ให้บ้างนานๆทีนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยให้ เซฟบ่อยๆ เกิดเครื่องแฮงหรืออะไรเนี่ย ไฟล์จะได้ไม่เสียหายนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี แรกของโปรเจกต์ Adobe Premiere Pro ตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนรู้เครื่องมือการใช้งาน แล้วก็เริ่มต้นตัดต่อคลิปกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ